ไอ้พวกหนึ่งเลยที่ตั้งตนสอนเขาเนี่ย มันเป็นความคิด รู้เพราะรู้จึงพ้นทุกข์ ความคิดมาเราไม่ต้องไปนั่นมันไม่เที่ยง เห็นไหมมันไม่มีอะไร เราหลงไปกับความคิดสัญญามันก็เป็นอย่างนั้นสังขารน่ะกูบอกว่า คิดเอาพวกมึง <laughs> ยังไม่เห็นความจริงพอเกิดความรู้ขึ้นมาก๊อปปี้อาจารย์วิทย์ เอาฟังของอาจารย์วิทย์เอาไปประมวลเนี่ยรู้ ก็เลยจำเอาไปหมดเลยก็ไปประมวลต่อไปคิดเอาต่อ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้อ่ะ <laughs> ผมต้องบอกคิดเอานะผมยังหลงกันอยู่ หลงชื่นชมความรู้ มันเป็นความคิดนะกลับมารู้ตัวเรามีสตินะ ครูบาอาจารย์บางท่านนี่มีปัญญานะแต่ขาดสติ สติจึงเป็นสิ่งสำคัญ ปะโถไอ้โง่เอ้ยมรรคมีองค์แปดมันก็มีครบหมดนั่นแหละ ทุกคนยังไม่ตายแต่สติมันระลึกได้ มันจำได้มันก็ระลึกได้แค่นั้นแหละ นะฮะ จำไม่ได้มันก็ระลึกไม่ได้มันทำงานพร้อมสัญญาสังขารวิญญาณนามรูปเนี่ย มีแต่พวกเธอเนี่ยไปอ้างจำของอาจารย์วิทย์ไปรู้ไปเยอะๆก็คิดว่าตัวเองบรรลุธรรม แค่รู้คิดว่าตัวเองบรรลุ เพราะเรารู้นี่แหละ แต่เราไม่มีเราว่างเราคือความว่างว่ะ แต่บอกว่าเป็นความคิดนะ ทุกอย่างมันเป็นความคิดหมดเลยมันไม่มีอะไรเราคือว่างว่ะเห็นไหม มันขัดแย้งในตัวมันเองไอ้เราไอ้คนไปฟังแม่งก็ปรุงจนปวดกระบาลนี่เราคือว่างมันทำไมไม่ว่างวะเวลากระทบอ่ะ ทำไมมันมีรู้สึกที่มีเราไม่เห็นว่างอย่างที่สอนกันเลย ไอ้พวกนั้นน้อมไปฟังก็จริงว่ามันเป็นความคิดปรุงแต่ง เห็นไหมพวกมึงคิดเอา ยังไม่เห็นความจริง พวกมึงเลย ติดดีอย่างนี้ ชอบแต่เวทนาดีๆไง นะฮะ พอเวทนาไม่ดีกระทบมันเป็นความคิด แต่ที่พูดกับใจอ่ะต่างกันนะไอ้ตรงนั้นมันทุกข์แต่ปากพูดน่ะหลอกตัวเอง นะฮะ ผมจะบอก ยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมหรอกขณะพระเจ้าจะปรินิพพานนะพระองค์ยังสั่งเสียลูกสาวกไว้เลย พึงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมนี่ขนาดตถาคตอยู่นะและทุกวันเนี่ยขี้เป็ดขี้ไก่ คิดว่ารู้เหรอ โถ่เอ้ย ยังเข้าไม่ถึงความจริงพวกเธอนั่นน่ะ ติดที่ตัวตนมานะหมดแหละ ทิฏฐิมานะหมดแหละ นะถ้ามันเห็นตรงนั้นได้เนี่ยมันดับอุปทานทั้งหมดนะ ผมจะบอกเนี่ยปัญญาที่แท้จริงมันพ้นจากอำนาจของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันไม่ได้เป็นว่างหรือเป็นอะไรมันพูดไม่ได้ มึงพูดแล้วมึงก็หลง มันรู้เฉพาะตน นะฮะ อาจารย์วิทย์ถึงไปเวลาอาจารย์วิทย์ปลดล็อกคนชี้ให้เห็นไง ให้เห็นแล้วปัญญายัดลงไงโดนหลอกหมดที่ไปศึกษามาทั้งหมดถึงจะรู้พอมาหาอาจารย์โหอาจารย์แม่งคนละเรื่องเลยเนาะ โอ้ตอนแรกมันเชื่อจริงขนาดว่าสตินี่แหละฟังครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยพุทธวจนะอย่างเงี้ย จะต้องคำสอนพุทธเจ้าเท่านั้นเนี่ย เราก็เชื่อนะตอนนั้นบางคนก็บอกต้องมีสติบางทีเราก็คิดว่าการนั่งสมาธิไม่ใช่แล้วไม่ใช่เส้นทางเราต้องเป็นฟังพิจารณาทางปัญญาสติปัญญาฟังแนวปรัชญาโอ้พอมาเจอตรงนี้อาจารย์เอ้ย คนละเรื่องไม่ใช่ซากอย่าง ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดก็ยังไม่ใช่ไง <laughs> อาจารย์กำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างให้เห็นเห็นแล้วดับอุปทาน แต่ก็ไม่สามารถดับมันได้อาจารย์ ไอคนที่ก๊อปปี้อาจารย์ไปโอ้โหมันจะหลงขนาดไหนขนาดอาจารย์เนี่ยที่พูดมาพอมาถึงตรงนี้มาเห็นตรงนี้มันไม่ใช่สักอย่างเลยที่อาจารย์แสดงออกมาเนี่ย ไม่ใช่ความจริงสักอย่างเลย เป็นการสื่ออะไรบางอย่าง เก็บเอาไปเป็นความรู้ก็หลงตัณหาอุปทานครอบไปอีก ที่อาจารย์สอนอยู่โอ้โหมันพ้นไปเลยนี่หว่า แล้วตรงนี้ใครจะเข้าใจได้วะ ใครจะเกิดปัญญาได้ เพราะทุกคนโดนติดกับดักของมโนวิญญาณหมดการสื่อต่ออยู่ในวัฏฏะสงสาร หลงอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหมดเลย นี่ไง ผมนึกว่าสิ่งที่ผมพูดผมไม่ได้สอนอะไรผมพูดกระแทกให้คุณเห็นอารมณ์ก่อน ให้ข้ามลุกลับคุณก่อน คุณก็ไม่ได้ต้องเอาตัวตนไปทำใช่ไหมแต่แบบเนี้ยฟังอย่างเดียว เห็นนะสองด่านแรก เพราะมันแค่สื่ออะไรบางอย่างเพื่อให้คุณเห็นตัวเองแต่ที่จริงที่ผมสื่อมาไม่ใช่ความจริงนะถ้าคุณยึดไปจำเนี่ยมันกลายเป็นความรู้ มโนมันเป็นไวรัสพอมันจำแล้วมันก็เกิดความอยากจะไปบอกไปสอนเขาตัวเองก็ยัง ทำลายตัวเองไม่ได้เลยทำลายตัวความยึดมั่นถือมั่นไปยึดเอาคำของอาจารย์วิทย์ไปสอนต่ออีกกลายเป็นกิเลสแล้วก็ทีนี้ปฏิเสธอาจารย์แหละทีเนี้ยอาจารย์เป็นคนไม่ดีในพวกมึงอะ ตอนแรกมานี่ดีหมดนี่ไง เดี๋ยวกูจะออกฝนไม่ตกแล้วแต่ไม่สบายวันเนี้ย หายไม่สบายกันเดี๋ยวจะไปขี่มอเตอร์ไซค์2คันเนี่ยอุ่นเครื่อง ฮาร์เลย์ เดวิสัน แบบ ผ่าเครื่องไอ้ผ่าท่อมาตัวนั้นดังกระหึ่มอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คลาสสิก ตัวนี้ เสียงไม่ดัง โอเค เอาแค่หอมปากหอมคอแค่นี้แหละเนาะ อย่าไปหลงเลยสิ่งที่ฟังมาจำมาไม่ช่วยตัวเองพ้นทุกข์หรอก นะครับโอเคครับสวัสดีครับ เบอร์โทรของอาจารย์ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์นะฮะ ไลน์เบอร์นี้เบอร์ไลน์เลย เบอร์โทรของคุณบัวก็ 0927689674 นะครับ ไลน์เหมือนกันแต่ถ้าหาไม่เจอก็ เข้าทาง Facebook เอาไลน์ทาง Facebook แล้วทาง TikTok นะฮะ ใครจะ ทำสถานธรรมร่วมกับอาจารย์เนี่ยแห่งปัญญาเนี่ยก็ ติดต่อมาได้นะฮะ โอเค แค่นี้แหละ สวัสดีครับ